มาด้วยครับ โฟมมาอัดน้ำแข็งนะครับมาใส่น้ำแข็ง นั่นก็ก่อนจะแกะเสร็จนะครับก็เน่าครับ น้ำมา ครับเทไปเลยครับ เอาน้ำแข็งมาเยอะด้วยครับ ตอนแรกกะจะติดเยอะแน่ครับ มาดูกันครับนี่ครับอีกผืนนึงฮะ อีกผืนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเลาะผืนนี้ครับ ไปดูไปเลาะจากหัวมาท้ายครับนี่ครับ นี่ ติดไม่เยอะครับติดบางนะครับขยงก็มีติด โอ้ เดี๋ยวลงฝั่งนู้นนี่ครับ นี่ครับเย็นนี้ แก้ตัวอีกวันหนึ่งครับแก้ตัว นี่ครับขยง ติดบางครับติดบาง ปลาดุกน้อย นะครับปลาดุกนานะครับปลาดุกน้อย นี่ครับ ตายแล้วครับ ติดบางครับติดบาง พอติดไม่เยอะครับ แต่ก็ดีอย่างคือไม่เน่าครับปลาน้ำดีครับทางนี้ครับ แต่ก็ปลาน้อย ครับตรงนี้จะตื้นนะครับฝั่งโน้นมันจะเป็นที่ลุ่ม ตรงที่เราลงขายห่างครับ ครับ ก็เลาะเสร็จไปแล้วครับหนึ่งผืนครับนี่ครับ ปลาซ่าครับ ได้ปลาซ่ามาแล้วก็มีปลาหลดมาตัวครับนี่ครับปลาหลด ปลาหลดนะครับ3 เซนครึ่งครับก็ใหญ่ครับ ปลาหลดนะครับ นี่ครับปลาซ่าหน้าตาปลาซ่านะครับหน้าตาปลาซ่า ปลาซ่าแล้วก็ปลาไส้ตันนะครับนี่ครับปลาไส้ตันปลาสามมุมแล้วจะเรียกนะครับนี่ครับ ปลาไส้ตันนะครับ ก็ กล่องโฟมมาด้วยครับ โฟมมาอัดน้ำแข็งนะครับมาใส่น้ำแข็ง นั่นก็ก่อนจะแกะเสร็จนะครับก็เน่าครับ น้ำมา ครับเทไปเลยครับ เอาน้ำแข็งมาเยอะด้วยครับ ตอนแรกกะจะติดเยอะแน่ครับ ครับเดี๋ยวเลาะอีกผืนครับ อัดน้ำแข็งไว้นะครับ นี่ลงไว้สองผืนนะครับ ครับจะได้ปลาจะได้สดนะครับ ปลาเค็ม เดี๋ยวจะได้สดๆนะครับ ครับอัดน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเลาะอีกผืนครับ